สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการ ครัวนั่นสิไม่ใช่นู่นสิไม่ใช่นี่สิ <laughs> เปิดรายการแบบฮิปสเตอร์อะฮะ หลายๆคนอาจจะไม่รู้จักอะไรคือฮิปสเตอร์ ผมก็ไม่รู้จักเหมือนกันครับ <laughs> วันนี้ เรา จะมาทำเมนู อะไร <laughs> ไม่บอกครับต้องไปชมกันเองไปเลย โอ้โห ท่านผู้ชมครับ นี่ คือกุ้งด็อกเตอร์เฮ้กุ้งนักร้องอะไรคือกุ้งนักร้องกุ้งแรปเปอร์
โจโจผมชื่อเอกชื่อเอกมีดีกรีดีๆต้องคิดดีทำดี
ไม่ใช่ <laughs> เอออันนี้คือกุ้งทำพิธีศพอะไรคือกุ้งทำพิธีศพ กุ้งสับเปลือ <laughs> โอ้เอาเถอะกุ้งล็อบสเตอร์ครับ เราก็ได้กุ้งล็อบสเตอร์อ่อมาจากแม่น้ำมูลกุ้งล็อบสเตอร์แม่น้ำมูลนั้นเอ่อจะต่างจากกุ้งล็อบสเตอร์ทั่วไปก็คือว่า เนื้อเปลือกจะเป็นสีส้มอ่อนจนถึงแก่เลย ลำขนาดลำตัวจะใหญ่กว่ากุ้งน้ำจืดทั่วไปฮะ แล้วรสชาติเขาก็จะนุ่มหวานมีความหอม ปนๆของความเป็นกุ้งนะฮะเกือบกรอบแล้วก็เนื้อแน่นนุ่ม ยอดฮะพูดแล้วก็หิววันนี้ผมเองก็จะทำกุ้ง ล็อบสเตอร์ อบ ใบตองซี่เอ้ยมาลองดูกันว่ามันจะอบกันยังไง ความหอมของเขาเนี่ยระดับเอ่อ วากิวระดับ เอ สี่ ไว้วาดรูปสมัยป หนึ่ง มีตะแกรงด้วยฮะท่านผู้ชมเราก็จะใส่ตะแกรงลงไป รออีกสักประมาณ ยี่สิบนาทีเราจะได้ล็อบสเตอร์อบใบตอง ที่ หอมหวนชวนกิน ถึงกลิ่นของล็อบสเตอร์ ความอร่อยของ ล็อบสเตอร์ นี้ ตอนนี้ เรา ก็จะมาทำน้ำจิ้มสำหรับจิ้มกุ้ง แฮกเกอร์เฮ้ยกุ้งสเปอร์เกอร์เฮ้ย พอเถอะ ตามหลักการของทาโดซิกี้นะฮะพริกเม็ดสีแดง ย่อมเผ็ดมากกว่าเม็ดสีแดง ติดเลือเขียว โอเคฮะใส่พริกลงไป ตำครับ ตำให้แหลกเลยนะฮะ โอเค จะใส่พริกลงไป ใส่แอบใส่น้ำปลานิดนึงฮะเพื่อที่ให้มัน กระเด็นเข้าตา ในหลักการทำน้ำจิ้มของ ล็อบสเตอร์ นะฮะทำง่ายๆฮะ หนึ่งเลยใส่พริกสองกระเทียม สาม ผงนัวสี่น้ำปลาฮะห้ามะนาวหกน้ำตาลปี๊บ เท่านี้เองคุณก็จะได้ น้ำจิ้มสำหรับจิ้ม กุ้งด็อกเตอร์เอ้ยกุ้ง ล็อบสเตอร์ ของเราแล้ว
ที่ซื้อดู ไม่ไม่อุปกรณ์
โอเคใส่มะนาวเรียบร้อย มา เทน้ำจิ้มใส่ ก็ สำหรับเอ่อ ท่านผู้ชมท่านใดที่มีผลิตภัณฑ์เป็น อาหารนะฮะเป็นพวกเครื่องปรุงต่างๆ เอ่อ ทางรายการเรายินดีรับ <laughs> สปอนเซอร์ นะฮะ อีกด้านหนึ่งกัน โอ้ไม่ โอ้ กลิ่นเขาหอมมากเลย โอเค ว่าน่าจะ ได้เวลา อันสมควรแล้วในการ กินกุ้งล็อบสเตอร์แม่งมา โอเค ทันทันทัน และนี่ก็คือ ล็อบสเตอร์ อบใบตองนี่สี <laughs> อ่าโห ดูหน้าตาของเขาครับว่าจะน่ากินแค่ไหน อือหือ อุ่นๆเลยท่านผู้ชม โอ้โห ใบตองไหม อือฉ่ำ ฉ่ำเลย ฉ่ำโบ๊ะ อือหือ หอมมากผู้ชม อ่า อืม อร่อย อืม อืม ไข่ อืม อ่าร้อน อ่า อืม อืม สำหรับวันนี้ เราก็ อิ่มหนำสำราญกันอีกแล้วนะฮะ <laughs> พบกับ อี พี ต่อไปว่า เราจะทำอะไรกินกัน สำหรับวันนี้ <coughs> ขอตัวลาเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับโอ้วันดูดีโอ้โอ้โอ้ โอ้